แกงปักใต้มีเกลือแล้วก็มีกะปิ มีเกลือมีกะปิแล้วก็มีขมิ้น เนี่ย ถูกไหม แล้วก็พริกแช่ <laughs> ตอนนี้จะเอาพริกลงไปข้างล่างละ ตำจะตำได้ดีไหม ก็จะใส่อะไรเกลือลงใส่เกลือมันก็ตำง่ายหรือเปล่า เยอะไปปะเกลือ ไปปอกเลยนะ อันนั้นอะไรนะขมิ้น ก็ใส่ใช่ไหมแล้วก็หัวหอม แกงส้มปักใต้ค่ะจะไปทำ ปลาไข่ปลาด้วยนะ ก็จะตำมานี่ก่อน ก็ต้อง ใส่ให้หมดเข้มข้นนะเนี่ยเดี๋ยวกะปิค่อยใส่เหรอเดี๋ยวนี่ลงไปเลยเพื่อความแบบว่า ใส่กะปิลงไปเนาะแค่นั้นแหละ ตำกระจายอยู่เนี่ย พกผิดไปหน่อย ชีวิตนางเอกมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ โอ้หน้าอกก็ออก โอ้หน้าอกก็ออก อกน้อยๆจะออก รถมันจะแหลกอยู่ค่ะ อากาศข้างนอกไงกลิ่นมันแรง <laughs> ผัวไล่ออกมา <laughs> อย่าไปใส่ร้ายคนอื่น <laughs> อย่าไปร้ายกับคนอื่นร้ายกับผัวได้นะคะ <laughs> ผัวไม่ว่า <laughs> นอกจากเขาหมดรักเราอย่างเงี้ยเขาก็จะว่าเราแล้วก็ป๋าเราเลย <laughs> รวยตามเสร็จเขาทำไงคะเขาคว้างไปโน่น แกงแล้วทีนี้ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็บางคนมันถูกไงเขาก็ไม่ซื้อมะละกอเขาก็ซื้อนี่มาตำแต่ลูกทะลัด ไม่ชอบไงอ๋อค่ะแต่ทะลัดลูกไม่ชอบไงอันนี้มันถูกนะ หัวอะไรไม่รู้เขาเรียกหัวมะละกอ <laughs> มาค่ะสวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาแกงส้มปักใต้ค่ะแกงส้มเหลืองอะเนาะซึ่งก็ใช้นี่แทนมะละกอ หมากอันนี้แล้วก็มีนี่ไข่ปลาค่ะมีสองจะใส่ไข่ปลาด้วยแล้วก็ อ่า แต่นี่เป็นหางปลาเป็นเศษปลาหางปลาจะถูก แล้วก็จะมีปลาอีกแบบนึงก็จะแพง <laughs> เอารวมๆถูกๆแพงๆรวมกันทุกอย่างนะคะ <laughs> อันนี้ก็ถูกโลละยี่สิบเพราะมันเป็นหางปลาที่เขาเศษฝรั่งไม่กินน่ะฝรั่งกินยากน่ะเอาไปทำน้ำซุปอะไรแบบนั้นนั้น เดี๋ยวมาปอกอันนี้ด้วยอันนี้ไข่ อันนี้ไข่ปลา เขาก็ห่อให้เราได้ดีอันนี้ไข่ปลาด้วยนะอันนี้ไข่ปลานะคะเนี่ยเห็นไหมไม่ดีกว่า นะคะแล้วก็ ปลาสองแบบสามแบบอันนี้ไข่อยู่ มันเป็นไข่ปลาหรือมันเป็นเอียงนี่ นึกว่าไข่ปลาเราก็ดูไม่เป็น แฟนก็บอกว่าไข่ไข่ไข่พูดนะ แม่แล้วก็จะไม่ตัดแบ่ง ขี้เกียจหั่นนะ แกงแบบนี้เลย ก็มาดูกันว่ามันเป็นไข่หรือมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เราจะแกงกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ต้มน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนาะมันก็จะได้ง่ายในการดูเนาะทีนี้ <laughs> มันดูวุ่นวายเนาะมันดูแบบอุ้ย นี่ค่ะก็จะใส่ทั้งปลานี่ปลานี่ถูกโลยี่สิบบอกฮงได้ค่ะ <laughs> ทำเป็นแทนมะละกอได้มันถูกถ้าใครอยากประหยัด <laughs> ถ้าถ้าลูก กินแล้วก็ซื้อแต่ว่า ส่วนมากเราเอามาแกง หั่นเพราะว่านี่มันเยอะปลามันเยอะ ดูปลา <laughs> ใส่หมดนี่เลยหม้อหนึ่งเต็มแน่ แต่เราก็ไม่ได้ชอบมากหรอกลูกไม่ชอบก็ดีแล้ว เราก็ซื้อมะละกอจากบ้านเรากินเอา ก็เตรียมทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วตอนน้ำมันเดือดก่อนเนาะ ใส่มะนาวด้วย กำลังแช่น้ำอยู่เห็นไหม ช้อนมันติดเครื่องแกงเสียดายมัน เออ เอาละพอได้กินก็พอละเคี้ยวเอาก็เลยนี่ลงไปก่อนเนาะ มันก็เหมือนกับอันหัวไชเท้าเนาะเราก็ใส่มะขามเปียก ทำหมดเลยเหรอ โอ้ย โอ้เยอะเลยเต็มหม้อเลย ขนาดยังโอ้ my god ไปก่อน อย่าเพิ่งไปคนมัน ใส่เกลือลงไปสัก ช้อนหนึ่ง โอ้ my god ใส่ไปก่อน ใส่อีก น้ำมะนาวค่ะเนี่ยค่ะมะนาว หน่อยนึง เขาต้องใส่ไหมไม่ใส่ก็ต้องใส่ไปละ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยข้างบนมันออก มันกำลังเดือดอยู่ โอ้มันหม้อใหญ่เนี่ยใส่ปลาไปไม่หมดเนี่ยเหลือสองชิ้น Oh my god เดี๋ยวใส่เกลือลงไปเพิ่ม โอ้ my god หางปลาไม่นะ โอ้ มันเยอะโอ้ my god โอ้ มันก็พอดีแล้วเนี่ย ก็ต้องมีปลาเลยแหละเอาไม่ดูไม่ใช่เลย บอกใจคนนึงก็ว่าไปอีกแล้วต้องมาลวงแหละ หางปลาอยู่ไหน โอ้ย หางปลาอยู่นี่ โอ้ยมันยัง มันก็ใหญ่เกินนะ แล้วบอกไม่ถูกคืออะไร เอาตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไง มันเป็นปลารวมมิตรนะคะ จะบอกว่าถ้าจะเอาหางปลาออกมาก็ใหญ่เกินอ่ะ ก็เฮ็ดไปเนาะเอาอยากโชว์ แกงส้มปักใต้ค่ะ ว้าวเสร็จละ หนึ่งถ้วยเนี่ยช่วยกดติดตามเธอด้วยนะคะ เสร็จแล้วห้อนๆจาน เสร็จแล้วค่ะช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ไข่อยู่ไหนต้องไข่สองลูกอยู่นั่น